แม่
เสียใจด้วยนะครับหมอบิว
หมอบิวคะ มีเคสผ่าตัดผู้ป่วย B102 ด่วนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับหมอ หมอเพิ่งเสียแม่ไป จะผ่าตัดไหวเหรอครับ
ไหวค่ะ ผู้ป่วยคนนั้น เขาอาจจะเป็นแม่ของใครสักคนหนึ่ง ฉันเสียแม่ไปแล้ว ฉันไม่อยากให้ใครต้องมาเสียแม่เหมือนกับฉัน
ขอโทษนะคะคุณหมอ พอดีไม่มีแพทย์คนไหนว่างเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
เชิญค่ะคุณหมอ
หมอ ทำไมมาเอาป่านนี้ ถ้าแม่ฉันเป็นอะไรขึ้นมา หมอจะทำยังไง
รบกวนหลีกทางด้วยค่ะ หมอรีบ
รีบ รีบแล้วมาเอาป่านนี้เนี่ยนะ เป็นหมอเงินเดือนก็สูง ทำงานให้มันคุ้มค่าแรงหน่อย
คุณคะ ถ้าคุณไม่หลบเนี่ย ฉันจะไปช่วยแม่คุณไม่ทันนะคะ
เป็นหมอกล้าพูดแบบนี้ได้ยังไง ไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นคนบริจาคเงินสนับสนุนให้กับโรงพยาบาล แบบเนี้ยต้องฟ้องผอ.โรงพยาบาลแล้ว หมอ แม่ฉันเป็นยังไงบ้าง
แม่คุณปลอดภัยแล้วค่ะ หายใจด้วยตัวเองได้แล้วค่ะ
คราวหลังก็ควรจะมาให้เร็วกว่านี้หน่อยนะคะ ชีวิตของแม่ฉันเนี่ยสำคัญ
ชีวิตคนไข้ทุกคนในโรงพยาบาลนี้สำคัญหมดค่ะ หมอขอตัวก่อนนะคะ
คุณต้องขอบคุณหมอบิวนะคะ ที่มาผ่าตัดคนไข้ได้ทัน ไม่งั้นคุณแม่ของคุณแย่แน่
ต้องขอบคุณทำไม มันก็เป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้ว
ถูกค่ะที่มันเป็นหน้าที่ของหมอ แต่เผื่อคุณไม่รู้ คุณหมอคนเมื่อกี้เพิ่งเสียคุณแม่ไป น้ำตาของคุณหมอยังไม่ทันแห้ง ก็ต้องรีบวิ่งมาผ่าตัดให้คุณแม่ของคุณก่อน
อะไรนะ
หมอมีหน้าที่รักษาคน อันนี้ก็จริงค่ะ แต่หมอก็มีความรู้สึก แล้วก็มีแม่เหมือนคุณ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ฉันเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะคะ
ผมเห็นว่าหมอยังไม่ได้บอกลาแม่ เลยยังไม่ได้ย้ายร่างท่านไปไหนครับ
ฉันขอดูหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ได้ครับ
แม่ ทำไมอะแม่ หนูช่วยแม่คนอื่นได้ แต่ทำไมแม่ตัวเองหนูถึงช่วยไม่ได้อะทำไมอะ แม่ แม่จ๋า ถ้าตอนนั้นเรามีเงิน ป่านนี้หนูคงรักษาแม่หายไปแล้ว